อ้าวครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็มาเจอกันนะครับ ตามหัวข้อที่ผมได้ ประชาสัมพันธ์ไว้นะครับ ก็เป็นเรื่องของ อมีน้องคนหนึ่งนะครับ ถามมาน้องคนนี้ก็ไม่ได้เป็นช่างครับเขาเป็นกรรมการตรวจรับ แต่ไม่ได้เป็นช่างนะครับ แล้วก็มีปัญหานะครับว่า เจอปัญหาว่าแบบก่อสร้างเนี่ยนะครับนะผิดนะครับนะซึ่งจริงๆเขาก็ไม่ได้ทราบหรอกว่ามันผิดนะผมเป็นคนแจ้งเขาเองว่าเฮ้ยหลังจากที่เขาส่งให้ดูนะครับว่า แบบก่อสร้างของเขาเนี่ยมันน่าจะผิดอยู่นะครับ นะ ก็โอเคนะครับอ่ะตอนนี้ผมสัญญาณผมยังไม่มานะครับเนี่ยต้อง มาอย่างครับอ่ะยังไม่มานะ ครับนะครับขอดูนิดหนึ่งอ้าว อ่ามาแล้วนะครับนะสัญญาณมาแล้วนะครับนะ ไม่รู้ว่ามันไปถึงไหนอยู่นะแต่เมื่อกี้เมื่อกี้เหมือนจะยังไม่มาตอนนี้คงมาแล้วนะครับนะถ้าท่าน เห็นแล้วก็ช่วยตอบด้วยนะครับอ่ะช่วยดูด้วย มาเปล่าครับขอดูอีกทีหนึ่ง อ่าโอเคนะครับมาแล้วก็ขออนุญาตเริ่มอธิบายเลยนะ นะครับก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับมีน้องท่านหนึ่งเขาเป็นกรรมการตรวจรับแต่เขาไม่ได้อ่าอ่าเป็นกรรมการตรวจรับนะครับแต่ไม่ได้ อ่าเป็นช่างนะครับก็ปรึกษามานะครับทีแรกเขาก็มองว่า อ่าเขามีปัญหาครับเรื่องหน้างานก่อสร้างนะครับซึ่งเดี๋ยวจะขอให้ท่านเห็นภาพหน่อยแล้วกันนะครับ อ่าก็มีปัญหาเรื่องหน้างานก่อสร้างนะครับว่า ตัวของหน้างานก่อสร้างของเขานะครับเดี๋ยวขอดูที่นี่ดีกว่าอ่ะ นะครับขอดูที่นี่ดีกว่า อ่ะดูที่นี่นะครับ คือนะครับหน้างานก่อสร้างของเขาเนี่ยนะครับส่วนที่เขาวงเล็บสีขาวมาเนี่ยครับ อ่ามันเป็น อ่ามันเขาทำไม่ได้นะครับไม่สามารถทำตามแบบได้นะครับนะ นะครับแล้วก็ปรากฏว่านะครับก็จะมีการตรวจสอบนะครับว่า พื้นที่จริงมันเท่าไหร่ก็ปรากฏว่าถ้าท่านสังเกตนะคำนวณยุ่งเหยิงไม่หมดนะครับนะ นะครับก็เพื่อจะหาว่าพื้นที่ ตามแบบมันควรจะเป็นเท่าไหร่นะครับนะซึ่งก็ อ่าขอเขียนให้เห็นนิดนึงนะครับนะ นะครับตามแบบเนี่ยนะครับอ่าขอเขียนมาตรงนี้แล้วกัน นะครับตามแบบเนี่ยถอดแบบมาได้หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดนะครับอ่านี่ถอดกรรมการราคากลาง ถอดจากแบบนะครับได้หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดตารางเมตร นะครับแต่พอเขาตรวจสอบแล้วเนี่ยเฮ้ยมันไม่น่าจะใช่นะครับนะนี่คือคนตรวจสอบคือกรรมการตรวจรับนะครับเหตุที่จำเป็นต้องตรวจสอบเพราะปรากฏว่ามีบางส่วนนะครับมันทำไม่ได้นะส่วนนี้ครับมันทำไม่ได้ นะครับก็เลยจำเป็นต้องตรวจสอบก็พบว่าเฮ้ย มันไม่ถูกต้องนี่นะครับนะนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมค่อยชี้นะว่ามันผิดยังไงนะครับนะก็ อ่าเดี๋ยวค่อยกลับมานะครับประชาสัมพันธ์ข่าวสารผมก่อนนะอันนี้วัตถุประสงค์หนึ่งนะครับที่พยายามเผยแพร่ข้อมูลแล้วก็อยากให้ท่านได้รับรู้ข่าวสารงานจัดอบรมนะครับนะเพราะโยธาไทยเนี่ยหลายท่านก็ทราบอยู่แล้วนะครับผมพยายามเผยแพร่ความรู้นะครับเพื่อให้ท่านสามารถเอาไปปฏิบัติหน้าที่ได้นะครับนะ ก็เรื่องของราคากลางและการใช้ค่า K นะครับ ขอนแก่นนะครับเดือนหน้านะครับมีเวลาอีกหลายวันนะนะครับแต่ขอประชาสัมพันธ์ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อท่านได้รับทราบนะครับก็เจอกันยี่สิบแปดถึงสามสิบจริงๆนะครับผมเพิ่งไปจัดที่อุดรเมื่อเดือนที่แล้วสองเดือนที่แล้วนี่เองนะครับนะ สองเดือนสามเดือนก่อนนะครับแต่ว่าก็ขอไปจัดที่ขอนแก่นอีกรอบเพราะเป็นรอบของเดือนเดือนตุลา นะครับไปจัดขอนแก่นไม่ค่อยผิดหวังนะครับมีเพื่อนช่างมีเพื่อน อ่ามาอบรมเยอะไม่จำเป็นต้องเป็นช่างก็อบรมได้นะครับเรื่องของราคากลางงานก่อสร้าง อีกเรื่องครับเป็นเรื่องของ SketchUp อันนี้แหละครับเดี๋ยววันนี้จะเกี่ยวกับเรื่องที่ผมจะกำลังจะอ่าไลฟ์สดบอกสอนท่านด้วยนะครับไลฟ์สดแนะนำท่านด้วยนะนะครับไม่อยากใช้คำว่าสอนนะเป็นการแนะนำกันแล้วกันนะครับนะเป็นการเผยแพร่ความรู้อันนี้ที่เชียงใหม่ครับนะ ก็น่าจะเป็นต้นหนาวนะครับก็สนใจก็มานะครับช่วงนี้นะ ถ้ามาเที่ยวทางเหนือบรรยากาศกำลังดีนะปลายฝนต้นหนาวนะครับ อ่าแต่มาเรียนนะครับไม่ใช่มาเที่ยวนะนะเที่ยวเป็นก็เรียกว่าเป็น เป็นสิ่งที่ท่านได้เสริมมานะครับมาดูบรรยากาศทางเหนือบ้างนะครับก็เป็นเรื่องของ SketchUp บวก Profile Builder หลักๆก็ขอให้เป็นช่างนะครับนะ แต่เมื่อกี้เจอเคสเมื่อกี้ก็อยากให้ที่ไม่ช่างก็น่าจะต้องต้องเรียนบ้างแล้วนะครับเล็กๆน้อยๆนะก็โอเคนะครับนะแนะนำนะครับยี่สิบตุลา นะครับถึงยี่สิบสองตุลา นะครับก็ยังเป็นหลักสูตรสามวันนะครับลองจะจัดห้าวันแล้วรู้สึกว่ามันคนให้ความสนใจน้อยนะครับก็เลยยังขอเป็น อ่าโครงการสามวันเหมือนเดิมนะครับนะ ก็โอเคนะครับอ่าทีนี้เรากลับมาของเราต่อ นะครับสรุปประเด็นนี้ก่อนนะครับกรณีที่ถาม นะครับก็คือแบบผิด แบบแปลนเนี่ยผิดพลาดครับถอดแบบก็ย่อมผิดไปตามแบบนะครับและก็หน้างานก็เกิดปัญหาทำตามแบบไม่ได้ด้วยสามกรณีนี้เราจะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับนะ แบบผิดทำไมผิดผมชี้ให้เห็นที่แบบก่อนครับแล้วเดี๋ยวช่วงท้ายผมจะสอนนะครับแนะนำการเขียนแบบใน SketchUp ด้วยนะเผื่อท่านเป็น guideline แล้วท่านจะได้ตัดสินใจเข้าอบรมได้นะครับโอเคนะครับเรามาดูที่นี่นะครับมาดูที่แบบนะครับ ระยะตรงนี้เขาเขียนไว้ห้าเมตรครับระยะตรงนี้เขาเขียนไว้ห้าเมตร ระยะตรงนี้เขาเขียนไว้ว่า ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เมตรนะครับจริงๆนะครับนะครับถ้าผมไล่ดูนะครับตามที่เขาเขียนมาอ่าตรงนี้ห้าเมตรนะครับแล้วนะครับนะระยะตรงนี้ ยี่สิบสามจุดเก้า เมตรนะครับนะ และมันมีระยะที่ซ้อนกัน สามจุดห้า เมตรนะครับก็เอาห้าบวกกับ ยี่สิบสามจุดห้า แล้วก็ลบออกไป สามจุดหนึ่งจุดสามห้า นะครับนะ ที่ซ้อนกันก็คือ หนึ่งจุดสามห้า นะครับแล้วก็จะได้ระยะเท่ากับ ยี่สิบ เจ็ดจุดห้าห้า ซึ่งก็ตรงกับระยะนี้นะครับ เพียงแต่ระยะนี้เนี่ยขีดผิดน่าจะเป็นอย่างนี้นะครับที่ถูกต้องนะ นะครับอ่าทีนี้ท่านก็จะเห็นว่าพอแบบมันสับสนแบบนี้ครับนะ คนถอดแบบอาจจะด้วยเวลาที่จำกัดครับ แล้วก็ด้วยการถอดแบบด้วยมือนะครับ ไม่ได้ใช้เครื่องไม้เครื่องมือช่วย ไม่ได้เป็นแบบที่สร้างด้วยโมเดลที่สามารถถอดแบบได้นะครับนะเป็นแบบสามมิติหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับนะปรากฏว่านะครับเขาก็ถอดมานะครับนะปรากฏว่ากรรมการราคากลางถอดได้ไอ้พื้นที่ฝ้าเนี่ยนะครับนะพื้นที่ที่จะต้องรื้อฝ้าแล้วก็ซ่อมแซมใหม่ทำใหม่นะครับเท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดตารางเมตรนะครับนะ ซึ่งผมก็ลอง เขียนแบบนะครับนะตามใน SketchUp นะครับแล้วก็เขียนด้วยระยะ นะครับที่แบบผิดนะครับแบบผิดนะคือตรงนี้ระยะเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ซึ่งจะทำให้ระยะนี้เท่ากับ ยี่สิบแปดจุดเก้าศูนย์ ซึ่งไม่ตรงตามที่เขาเขียนนะครับแต่ให้เห็นว่านี่ถ้าเขียนผิดนะครับ ผมก็จะได้นะครับนะพื้นที่นะครับ อันนี้แบบผิดแล้วนะเท่ากับนะครับเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบจุดแปดสาม ไอ้ หนึ่งร้อยสิบจุดแปดสาม นี่คือตามแบบครับแต่ปรากฏว่าพอของจริงส่วนนี้ทำไม่ได้ พอส่วนนี้ทำไม่ได้ก็จะเหลือพื้นที่แค่ หนึ่งร้อยสองจุดสี่หก นะครับโดยประมาณนะครับ หนึ่งร้อยสองจุดสี่หก อันนี้ก็คือแบบถอดแบบตามที่เขียนแบบสับสนนะหรือว่าตีความไปอีกแบบนะครับที่มันสับสนที่มันผิดนั่นเอง ทีนี้ก็ลองเขียนแบบถูกต้องนะครับก็ระยะนะครับตรงนี้ ยี่สิบสามจุดเก้า แล้วก็ระยะตรงนี้นะครับห้าก็ตามปกติครับพอซ้อนกันก็ได้เท่ากับ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าห้า นะครับนะ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า อันนี้ นะครับน่าจะเป็นระยะที่เขาตั้งใจเขียนให้ถูกต้องนะครับแต่ปรากฏว่าเพียงแต่เขาลงในแบบลงผิดนะครับนะไปลงระยะนี้ครับนะครับเป็นยี่สิบเจ็ดเนี่ยนะครับ ระยะนี้ครับนั่นแหละครับระยะนี้เป็น ยี่สิบเจ็ด จุดห้าห้า ซึ่งจริงๆมันต้องถึงนี่นะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าห้า เอาทีนี้ให้ท่านเห็นว่า ถ้าถูกต้องนะครับมันจะถอดแบบได้นะครับตามแบบก็คือ เก้าสิบเจ็ดจุดสามสาม นะครับนะ เก้าสิบเจ็ดจุดสามสาม และนะครับ และ ถ้ามันมีส่วนที่ทำไม่ได้ตัดทิ้งออกไปมันก็จะเหลือพื้นที่แค่ แปดสิบแปดจุดเก้าหก นะครับอันนี้ก็เห็นนะครับอ่ะทีนี้เราก็มาดูครับประเด็นนี้ก็คือ ผิดตั้งแต่เริ่มต้นนะครับตั้งแต่เรื่องของการถอดแบบเนี่ยผิดนะครับถอดแบบผิด ถอดแบบก็ผิดกรรมการราคากลางก็ถอดแบบจากแบบที่อาจจะสับสนนะครับนะก็ผิดตามไปด้วย นะครับทีนี้เราก็มาเซ็นสัญญาแล้วกำลังทำงานปรากฏว่านะครับงานส่วนนี้ครับมันทำไม่ได้นะครับงานส่วนนี้มันทำไม่ได้ อ่านะครับนะทีนี้เราก็มาดูครับไอ้ส่วนที่ทำไม่ได้เจตนาก็คือ มันไม่สามารถทำได้ครับนะไม่สามารถทำได้นะครับ เจตนาคือมันไม่มีอยู่แล้วนะครับในความเป็นจริงคือของจริงหน้างานเนี่ยมันไม่มีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรามาดูเจตนาตามสัญญาคือมันไม่มีอยู่แล้วว่าส่วนนี้แน่นอนครับแก้สัญญาหักกันได้แน่นอนนะครับนะเราก็ไปดูนะครับ อ่ะ มันมีนะครับสัญญาสองข้อที่อยากจะยกมาให้ท่านอธิบายท่านนะสัญญาสองข้อนะครับมาดูนะครับ ข้อแรกนะครับนะ สัญญาข้อสองนะครับ เอกสารนั้นเป็นส่วนหนึ่งของสัญญานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนะ เราเวลาเราจะแก้นะครับก็ต้องแก้ทั้งแบบนะครับแบบรูปแล้วก็ใบแจ้งปริมาณงานและราคาแก้กันเสียให้ถูกต้องนะครับนะแล้วในข้อสองถ้าเราสังเกตนะครับ นะครับเขาก็กำหนดไว้ว่านะครับความใดในเอกสารถ้าขัดแย้งกับสัญญานี้ให้ใช้ข้อความในสัญญานะครับนะ ถ้าขัดแย้งกับสัญญาใช้ข้อความในสัญญาและในกรณีที่เอกสารแนบท้ายสัญญาขัดแย้งกันเองผู้รับจ้างต้องปฏิบัติไปตามคำวินิจฉัยของผู้ว่าจ้างนะครับคำวินิจฉัยของผู้ว่าจ้างให้ถือเป็นที่สิ้นสุดก็คือกรณีอย่างนี้นะครับอธิบายในหลักการก่อนว่าเป็นกรณีที่สามารถแก้สัญญาได้นะครับเพื่อประโยชน์ของราชการนะครับท่านก็แก้ขณะเดียวกันก็ให้ความเป็นธรรมกับผู้รับจ้างนะครับแก้แล้วก็เอาตามเนื้องานที่มันทำได้จริงนะครับนะไม่ใช่ไปให้น้อยกว่าความเป็นจริงหรือมากกว่าความเป็นจริงให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับส่วนราคาเอามาจากไหนเมื่อกี้เห็นแล้วว่าเอกสารที่เป็นส่วนหนึ่งของสัญญานะครับก็คือใบแจ้งปริมาณงานและราคา นะครับนะเคสนี้ที่ผมถามมาเป็นกรณีของวิธีเฉพาะเจาะจงนะครับไม่เกินห้าแสนเพราะนั้นเนี่ยท่านอาจจะไม่ได้เข้าสู่กระบวนการตามวสี่ห้าสองนะครับพอไม่เข้าสู่กระบวนการตามวสี่ห้าสองนะครับส่วนใหญ่เราก็จะเอาใบเสนอราคาของผู้รับจ้างนะครับใบเสนอราคาของผู้รับจ้างมาแนบท้ายสัญญานะครับนะใบเสนอของผู้รับจ้างมาแนบท้ายสัญญาเพราะนั้นเนี่ยเคสนี้นะครับนะเคสนี้เนี่ยท่านก็ไปดูว่าราคาที่ผู้รับจ้างเสนอนะครับมันโอเคเปล่านะมันคือมันเป็นธรรมหรือเปล่าถ้ามันเป็นธรรมก็ตามนั้นเลยครับนะถ้าไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ราคาที่เราเอามาแนบสัญญานั่นเอง นะครับนะก็ต้องไปดูสัญญาข้อสิบหกประกอบด้วยนะครับไอ้สัญญาข้อสิบหกนะครับนะมันก็เป็นเรื่องของนะครับค่าจ้างที่เวลาเราจะแก้สัญญากันนะครับค่าจ้างนะครับนะครับอัตราค่าจ้างหรือราคาที่กำหนดไว้ในสัญญานี้ก็คือสัญญาตามข้อสองนั่นเองนะครับเมื่อกี้ใบแจ้งปริมาณงานและราคานั่นเองให้กำหนดใช้สำหรับงานพิเศษหรืองานที่เพิ่มขึ้นนะครับหรืองานที่ตัดทอนลงนะครับทั้งปวงตามคำสั่งของผู้ว่าจ้างก็คือกรณีนี้นะครับนะจริงๆแล้วมันต้องแก้สัญญานะครับมันจะมันจะไปตัดทอนกันเฉยๆไม่ได้ก็ต้องไปแก้เสียก่อนนะครับว่าส่วนนี้แบบส่วนนี้เราแก้เป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับแก้ที่ผิดเสียให้ถูกต้องด้วยนะครับนะไอ้ที่ระยะผิดนะครับแก้ให้ถูกต้องตามข้อเท็จจริงนะครับเพราะฉะนั้นราคาก็ไปเอาดูราคาตามข้อสองสัญญาข้อสองนะครับแล้วก็แก้กันเสียนะครับนะโอเคนะครับแก้ให้เป็นธรรมนะครับผมบอกแล้วนะนะครับก็โอเคกรณีนี้ถามหน่อย ถามกลับมาครับว่าเป็นกรณีที่เขียนแบบผิดถอดแบบผิดนะครับ แต่ผมบอกแล้วว่าเขายังไม่ได้ส่งงานใช่ไหมครับ ยังอยู่ในช่วงเวลาทำงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็แก้กันให้ถูกต้องนะครับ เพื่ออย่างน้อยนะครับ ราชการจะไม่ได้เสียหายนะครับ ส่วนเรื่องของการเขียนแบบผิดถอดแบบผิด กรรมการราคากลาง อาจจะอ้างได้ครับว่าตัวเองถอดแบบมาจากแบบที่มันผิด อาจจะแบบที่สับสน แต่คนทำแบบเนี่ย อันนี้ถ้าตั้งกรรมการสอบเนี่ยผิดวินัยแน่นอนนะครับ เพราะถือว่าทำหน้าที่บกพร่องนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ ในเรื่องของวิเรื่องของวินัยเป็นเรื่องของผู้บังคับบัญชานะครับนะผู้บังคับบัญชาจะเห็นว่าไม่ก็อาจจะเป็นกรณีเล็กน้อยอาจจะไปตั้งกรรมการสอบก็ได้นะครับ แต่ถ้าตั้งกรรมการสอบก็จะเป็นความผิดวินัย แล้วก็อาจจะเป็นความผิดวินัยที่ไม่รุนไม่ร้ายแรงนะครับนะอาจจะมีแค่เรื่องของการภาคทัณฑ์นะครับนะ นะครับ เป็นต้นนะครับอ่าโอเคนะครับ ทีนี้มาดูต่อ นะครับ เมื่อกี้ผมแนะนำแล้วเรื่องของการแก้สัญญา ต่อไปผมจะไปแนะนำนะครับ ในเรื่องของการใช้โปรแกรม SketchUp นิดหนึ่งนะครับนะ ก็เป็นหัวข้ออย่างที่บอกนะครับ ว่าผมพยายามเผยแพร่ความรู้อยู่นะครับนะ ก็คืออยากเผยแพร่ความรู้ให้ถอดแบบ ให้เขียนแบบให้ถูกต้องนะครับอ้าวกรณีนี้นะครับ ผมดึงแบบของ อ่าดึงแบบของของเขาเนี่ยครับมาเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับนะผมดึงแบบของเขาเข้ามาเรียบร้อย แล้วเดี๋ยวผมจะลองสาธิตท่านนะครับ ว่าวิธีการใช้งานนะครับ เราจะใช้งานอย่างไรนะครับนะขอย่อตัวผมให้เล็กลงอีกนิดนะเพราะเดี๋ยวมันจะเกะกะพื้นที่นะครับอ่ะมานะครับนะตอนนี้ย่อเล็กลงแล้วนะครับ แล้วเราก็มาดูนะครับ ผมก็จะสาธิตใช้โปรแกรม SketchUp เราก็ดึงภาพเข้ามา ผมดึงภาพแต่เวลาเขียนจริงไม่จำเป็นต้องดึงนะครับนะ อันนี้ดึงภาพเข้ามานะครับ SketchUp นะครับ ก็จะเป็นโปรแกรมอ่าขอแนะนำหน่อยสำหรับเพื่อนที่ยังไม่รู้จักนะครับนะเป็นโปรแกรมที่สามารถใช้งานได้นะครับ ไม่ฟรีนะครับ มีลิขสิทธิ์แต่ขณะเดียวกันสำหรับการฝึกฝนเนี่ยเขาก็เปิดโอกาสให้ท่านเนี่ยสามารถนะครับใช้ Gmail นะครับ สมัครเข้าใช้งานได้ นะได้หลายครั้งนะ ไม่จำเป็นต้องครั้งเดียวนะครับนะท่านจนกว่าท่านจะรู้สึกมั่นใจแล้วท่านก็ซื้อของเขาก็ได้นะครับ ผมก็เลยค่อนข้างที่จะแนะนำอยากให้ใช้ในวงราชการนะครับเราผมมองว่าเฮ้ยมันมันเป็นประโยชน์นะครับมันมันเป็นประโยชน์ค่อนข้างสูงนะครับอ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวเขาก็ขยับตัวอักษรกลับมานิดหนึ่งเพราะเมื่อกี้มันเปลี่ยนเปลี่ยนไปนิดหนึ่งอ่ะโอเคนะครับอ่ะทีนี้มา เราก็ แรกสุดนะครับ ผมก็ต้องเขียนแบบนะครับ ตามแบบนะครับ เพื่อจะตรวจสอบปริมาณงานนะครับนะและเพื่อความสะดวกผมจะขอขยายรูปมันให้ใกล้เคียงของจริงหน่อยนะครับนะผมใช้สั่งลากเส้นขึ้นมานะครับ ใช้สั่งลายลากเส้นขึ้นมา ลักษณะแบบนี้นะครับอ่า พอลากเส้นขึ้นมาครับ ผมใช้คำสั่งตลับเมตรนะครับ อ่าตัวนี้นะซูมหน้าจอขึ้นมาไม่รู้มันจะเพี้ยนหรือเปล่านะวันขออนุญาตไม่ซูมนะใช้คำสั่งตลับเมตรนะครับนะ นะครับ แตะนะครับ ใช้คำสั่งตลับเมตรแตะนะครับ แล้วก็พิมพ์ตามระยะตามแบบนะครับอ่าขอโทษครับเมื่อกี้ กดน่าจะยังไม่ได้สลับภาษาขอสลับภาษาก่อนอ่ะ แล้วก็พิมพ์ลงไปนะครับห้าเมตรนะครับอ่ามันถามว่าจะ resize model ไหม ก็ resize model ครับนะเพื่อให้ได้ระยะตรงนี้ครับประมาณห้าเมตรตามแบบจริงงั้นตอนนี้ไม่จำเป็นนะแค่อยากสาธิตเท่านั้นเองนะครับอ่ะโอเคนะครับแล้วในแบบนะครับเขากำหนดระยะ นะครับตรงนี้ห้าเมตรแล้วตรงนี้ หนึ่งจุดสามห้า นะครับนะอ่าผมก็จะ offset กลับมานะครับ F ใช้คำสั่งตลับเมตรนะครับนะ หนึ่งจุดสามห้า หนึ่งจุดสามห้า อ่าส่วนระยะนี้นะครับ ยี่สิบสามจุดเก้า ผมก็ offset ไปครับ ยี่สิบสามจุดเก้า นะครับ ยี่สิบสามจุดเก้า นะครับ อ่านี่ผมให้ท่านเห็นนะครับอ่าก็จะใกล้เคียงนะครับกับแบบที่เขาเขาเขียนมานะก็จะใกล้เคียงนะครับทีนี้นะครับนะ อ่านี่ห้าเมตรใช่ไหมครับเมื่อกี้อ่าขอ offset ใช้คำสั่ง offset นะครับอีกทีนะครับเอ้ยขอโทษครับตลับเมตรครับนะ อ่าห้าเมตร อ้าวมาทีนี้ทุกท่านดูนะครับเอ้ยห้าหรือเปล่าครับเมื่อกี้เอ้ยไม่ใช่ขอโทษด้วยจากตลับระยะนี้ครับระยะนี้ห้าเมตรอ่ะ อันนี้ขอลบทิ้งไปอ้าว ตอนนี้ทุกท่านก็จะเห็นนะครับนะ อ่าอันนี้ห้าเมตรขออีกทีนะครับเมื่อกี้ลืม offset ของเขา F นะครับ offset ออกมาไม่ใช่ F ครับขอโทษครับตลับเมตรอ่ะ ห้าเมตรอ่าโอเคนะครับตอนนี้ได้ตามนี้แล้วอ้าวมาดูด้านนี้ครับระยะนี้นะครับ แปดจุดเก้า แปดจุดเก้า เมตรครับนะผมก็ใช้ตลับเมตรครับลากขึ้นมานะ จากเส้นแกน x เดี๋ยวลากอีกทีครับ แปดจุดเก้า อ่านี่ผมลากวาดตามแบบเขานะครับ อ่าชายคาเนี่ยนะครับ หนึ่งจุดสามห้า ทั้งสองทั้งบนทั้งล่างครับอ่าหนึ่ง หนึ่งจุดสามห้า เดี๋ยวจะให้ท่านเห็นราคาด้วยนะมีราคาด้วยนะครับอันนี้ก็ หนึ่งจุดสามห้า นะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับอ้าวตอนนี้ได้เงื่อนไขตามเขาทุกอย่างนะครับ มีระยะนี้ด้วยอ่านะครับอันนี้เข้าไปข้างใน หนึ่งจุดสามห้า อ่าโอเคนะครับนะอ่าตอนนี้ผมได้แล้วตรงนี้ดูอีกทีครับอันนี้ไม่ใช่ หนึ่งจุดสามห้า อันนี้แค่หนึ่งนะครับอันนี้หนึ่งอ่า ผมก็ offset ไอ้ผมก็ใส่ลาก guideline ออกมาครับตรงนี้หนึ่ง อ่าเรียบร้อยครับตอนนี้ผมได้เงื่อนไขตามแบบทุกอย่างแล้ว นะครับถ้าเราใช้ SketchUp นะครับนะตัวของผู้เขียนแบบนะครับนะผมใช้ตัวของ Dimension นะครับ มาใส่ไว้หน่อยนะครับให้ท่านเห็นนะว่าเงื่อนไขก็เป็นไปตามของเขาทุกอย่างนะครับนะ ของตามแบบทุกอย่างนะครับนะระยะนี้เมื่อกี้เขาใส่ไว้ แบบนี้นะครับ ยี่สิบสามจุดเก้า นะครับท่านจะเห็นนะครับเนี่ย ยี่สิบสามจุดเก้า นะครับอ่ะ โอเคนะครับส่วนระยะนี้ก็ แปดจุดเก้า นะครับนะ นะครับแล้วก็อันนี้เขาก็เป็นระยะชายคานะครับชายคานะครับนะ อ้าว หนึ่งจุดสามห้า หนึ่งจุดสามห้า นะครับ อ่าทีนี้ถ้าเราเขียนด้วย SketchUp แบบนี้แล้วเราจะหาพื้นที่ก็ค่อนข้างง่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนทั้งใส่พื้นที่หาพื้นที่แล้วก็ได้ราคาด้วยนะ ก็ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับงั้นเดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะครับนะผมก็ใช้คำสั่งสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาครับ R นะครับ ได้สี่เหลี่ยมใหญ่ก็ใส่สี่เหลี่ยมเล็กเข้าไปครับ ใส่สี่เหลี่ยมเล็กเข้าไปนะครับ แล้วผมก็ลบสี่เหลี่ยมที่เป็นผิวตรงกลางออกซิครับ เพียงแค่นี้ครับ ท่านก็จะเห็นว่าได้หน้าตาเหมือนแบบทุกอย่างแล้ว อยากรู้พื้นที่ครับ ใช้คำสั่งนะครับ text ครับ ใช้คำสั่ง text ชี้เราก็รู้พื้นที่แล้วได้เท่ากับ เก้าสิบเจ็ดจุด อ่าสังเกตนะครับนะเพราะผมซูมหน้าจอมันอาจจะเพี้ยนนะมันขอขอไม่ซูมนะอ่าเพราะว่าจริงๆแล้วผมใช้โปรแกรมเขียนแบบแล้วก็ผมใช้ซูมหน้าจอนะครับ แต่นี่ก็ไม่ซูม แต่ให้ท่านเห็นว่าได้เท่ากับอ่า เก้าสิบเจ็ดจุดสาม นะครับนะอ้าวทีนี้สมมุติครับอ่าผมขอ copy ไป สมมุติพอหน้างานจริงครับ มันเกิดกรณีที่นะครับ หน้างานจริงเกิดกรณีที่ตรงนี้ครับมันทำไม่ได้นะ ตรงนี้ครับมันทำไม่ได้เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเอาออกครับ ตรงนี้ทำไม่ได้นะครับ ต้องเอาออก เพราะฉะนั้นเราก็นะครับใช้คำสั่งลายลากเส้นให้มันมันจบนะครับ บริเวณนี้นะครับ อันนี้ก็ใช้คำสั่งลายลากเส้นให้มันจบนะครับ แล้วก็ใช้ยางลบลบเส้นเดิมทิ้งเสียเท่านั้นเองครับ แล้วผมจะใช้คำสั่ง text นะครับ เทียบให้เห็นว่านะครับพื้นที่ใหม่มันเท่ากับ แปดสิบแปดจุดเก้าห้า นะครับอันนี้คือพื้นที่ใหม่นะ แปดสิบแปดจุดเก้าห้า นี่พื้นที่เดิมนะครับ เก้าสิบเจ็ดจุดสาม นี่คือให้ท่านเห็นนะครับว่าเราใช้โปรแกรมช่วยได้ อ้าวต่อไปครับ ผมนะครับใช้ extension ที่ชื่อว่า อ่า Profile Builder แล้วก็ Quantifier นะครับนะผมให้เห็นนิดนะครับนะผมจะให้ท่านเห็นนิดนึงว่านะครับในความเป็นจริงนะครับ ตอนนี้ครับผมมีแท็กในเวอร์ชันสองพันยี่สิบเนี่ยเราเรียกว่าแท็กเยอะแยะไปหมดนะ แล้วผมก็จะมีแท็กที่ชื่อเป็นแท็กของอ่าสมมติว่าเป็นอ่าฝ้าครับ ขอเป็นฝ้าเนี่ยฝ้า ฝ้าผมก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ ฝ้าแป๊บนะครับ หาแป๊บหนึ่งอ่าเนี่ยครับ L ขีด L ขีดศูนย์สองแล้วกันครับ ฝ้าภายนอกนะครับอ่า L ขีดศูนย์สองฝ้าภายนอกนะครับ ตอนนี้ถ้าผมนะครับนะครับ make group เสีย คลิกขวานะครับ แล้วก็ make group นะครับ แล้วผมจะเอานะครับ ตัวของ material ที่เป็นฝ้าภายนอกนะครับไอ้นิดนะครับ material ที่เป็นฝ้าภายนอกนะครับ ขอใช้ list view นะครับ list view เพื่อให้ท่านเห็นว่ามันมีฝ้าภายนอกอยู่นะครับ สีฝ้าภายนอก สีทาฝ้าภายนอกนะครับ สีทาฝ้าภายนอกนะครับ อันนี้เป็นสีทาฝ้าภายนอก แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นวัสดุฝ้าภายนอกเมื่อกี้ผม make group ไปแล้วนะครับนะครับ ผมก็จะย้ายมันครับนะย้ายมันนะครับ โดยการเลือกที่อยู่ให้มันเป็น L เมื่อกี้ L ขีดศูนย์สองครับฝ้าภายนอกนะครับปึ๊บ ตอนนี้นะครับ ผมขอ orbit นะครับให้ท่านเห็นนะ นะครับเป็นมุมมองสามมิตินะครับกด V ด้วยอ่ะ ให้ท่านเห็นว่าตอนนี้ครับนะมันเป็นกรุ๊ปเป็นฝ้าภายนอก และผมย้ายกรุ๊ปมันเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าผมเปิดคิวขึ้นมานะครับ เปิดคิวขึ้นมาหรือ quantifier ขึ้นมานะครับผมคลิกไปที่ฝ้านะครับท่านจะสังเกตว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะครับว่าอ่าตอนนี้ เดี๋ยวขอดูนิดนะครับ ผมย้ายผมย้ายแล้วยังฝ้าภายนอกฝ้าเพดานภายนอก นะครับ ขอดูนิดนะครับว่าตั้งราคาไว้แล้วยังนะครับ อ่าฝ้าเพดานภายนอก L อ้าวตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับแต่สงสัยทำไมราคาไม่ขึ้น อ่าเดี๋ยวขอทีนะครับ อ้าวนะครับวันนี้ พอดีเมื่อกี้ไม่ได้เตรียมไว้ก่อนนะครับแต่ไม่เป็นไรนะผมจะลองดูนะครับอ่ะ อ้าว เมื่อกี้มันเป็นผิวครับมันเลยไม่ขึ้นนะครับผมต้องให้มันเป็นกล่องสามมิติ ผมก็ดึงมันขึ้นมาครับนะครับท่านจะสังเกตว่าพอผมดึงขึ้นมาเนี่ยครับแล้วเพื่อท่านเห็นภาพนะผมจะเช็คนะครับว่าตอนนี้ ถ้าเฉพาะพื้นที่ผิวของมันเนี่ยครับท่านจะสังเกตว่ามันเท่ากับ แปดสิบแปดจุดเก้าห้า นะครับ แปดสิบแปดจุดเก้าห้า นะครับแปดสิบแปดจุดเก้าห้า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผม report เนี่ยมันจะต้องได้พื้นที่ฝ้านะครับเท่ากับ แปดสิบแปดจุดเก้าห้า นะครับ ผมก็กด report นะครับได้พื้นที่ฝ้านะครับ เท่ากับ แปดสิบแปดจุดเก้าห้า อันนี้ท่านเห็นภาพก่อนนะครับว่าเราได้พื้นที่ถูกต้องนะ แปดสิบแปดจุดเก้าห้า นะครับก็ซึ่งเป็นไปตามเมื่อกี้ครับที่ให้ท่านเห็นว่าเราชี้แล้วได้ แปดสิบแปดจุดเก้าห้า ตอนนี้ผมได้ราคาแค่ สามหมื่นสี่พัน ได้ราคาแค่ สามหมื่นสี่พัน นะครับโปรดสังเกตนะโปรดสังเกตที่เมาส์ผมมันได้ราคาแค่ สามหมื่นสี่พัน ครับนะได้ราคาแค่ สามหมื่นสี่พัน แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองนะครับเทสีเข้าไปใส่นะครับนะ วิธีการเทสีนะครับผมก็จะเทสีสาดเข้าไปด้านนี้นะครับบริเวณนี้นะครับ ผมก็เรียกเครื่องมือทาสีขึ้นมานะครับนะแล้วผมก็ไปเลือกสี ทาฝ้าภายนอกนะครับสีทาฝ้าภายนอกเข้าไป นะครับและผมก็สาดเข้าไปครับเบิบเรียบร้อยเมื่อกี้ สามหมื่นสี่พัน อยู่ใช่ไหมครับตอนนี้ก็เป็น สี่หมื่นสองพัน ถ้าผม report ครับนะครับผม report นะครับผมเปิดเครื่องมือขึ้นมาแล้วผมกด report ท่านก็จะเห็นว่าตอนนี้ครับนะครับรูปแบบขอโทษครับ ผมกดคลิกใหม่แล้วกด report ท่านจะสังเกตว่าราคาที่มัน report นะท่านอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับขอโทษด้วยนะเพราะมันไลฟ์สดด้วยแล้วมันจะซูมด้วยเดี๋ยวกลัวมันจะเพี้ยน อ่าตอนนี้มันก็จะมีทั้งราคาฝ้านะครับและก็ราคาสีทาฝ้านี่ท่านเห็นนะครับก็เป็น สี่หมื่นสองพัน นี่คือตัวอย่างนะครับอันนี้ยังไม่ได้คูณ factor F นะครับเป็นแค่ค่างานต้นทุนตามหลักเกณฑ์ราคากลางงานก่อสร้างนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็เป็นเครื่องมือ ที่จะช่วยท่านนะสามารถเขียนแบบและก็มีราคาได้นะครับนะจริงๆตอนนี้เห็นปัญหาของหลายท่านนะครับ ก็เลยจะปิ๊งไอเดียอยู่อีกแล้วนะครับ ผมเนี่ยปิ๊งไอเดียบ่อย นะว่าเฮ้ยเดี๋ยวอยากจะรับงานเขียนแบบอาคารแล้วก็ จะถอดแบบแล้วก็ทำราคาให้ด้วยนะครับ ตามหลักเกณฑ์ราคากลาง เดี๋ยวขอขอความพร้อมอีกสักนิดนะครับนะจริงๆอ่ะพร้อมอ่ะพร้อมครับทีมงานที่อยู่ทั่วประเทศนะทีมงานก็เป็นพรรคพวกเราซึ่งอาจจะอยู่ในวงราชการนี่แหละครับ ก็สามารถที่จะเอาเวลาภายนอกเวลาราชการเนี่ยมาทำงานได้นะครับนะก็ขอเวลาความพร้อมสักนิดนะครับ อันนี้ผมให้เห็นนะครับนะสุดท้ายแล้วผมทวนทีนะครับ ผมลอง report ออกมาให้ท่านเห็นว่านะครับ มันก็ได้พื้นที่เท่ากับ แปดสิบแปดจุดเก้าห้า นะครับนะพร้อมกับงานทาสีด้วยนะครับนะก็เป็นเงิน สี่หมื่น กว่าบาท ซึ่งเป็นค่างานต้นทุนนะครับโอเคนะครับ อันนี้เป็นทั้งเรื่องของการแนะนำการใช้โปรแกรม SketchUp และขณะเดียวกันนะครับอ่าก็เป็นเรื่องของการตอบคำถามด้วยนะครับว่าที่เพื่อนมีปัญหานะครับนะมีปัญหานะครับติดขัดนะครับว่าเรื่องของแบบก็ผิดถอดแบบก็ผิดหน้างานก็ไม่เป็นไปตามแบบเนี่ย จะแก้ปัญหาอย่างไรสรุปให้อีกทีนะครับนะนะผมก็เขียนสรุปไว้แล้วนะครับว่าก็แก้สัญญากันสิครับจ่ายเงินตามงานที่ได้ทำจริงนะครับ ตามเจตนาของสัญญา อันนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องของอ่าเขาเรียกว่าไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราจะไปเอาเปรียบผู้รับจ้างนะครับนะเพราะว่าเจตนาของแบบนะครับ เจตนาของสัญญาเนี่ยมันไม่ได้ต้องการสร้างทำตรงนี้อยู่แล้วเพราะมันทำไม่ได้นะครับ มันพ้นวิสัยที่จะทำได้ตั้งแต่ต้นอยู่อยู่แล้วนะครับ เพียงแต่แบบเนี่ยเขียนมาไม่ถูกต้องนะครับ และที่สำคัญนะครับ ระยะในแบบก็ไม่ถูกต้องด้วยนะครับ ระยะในในแบบที่เขียนมาก็ไม่ถูกต้องด้วย เราก็แก้ให้ถูกต้องครับ แก้ในคราวเดียวนะครับ แก้ทั้งแบบ แก้ทั้งราคาด้วยนะครับ เราก็เรียกว่าเป็นงานแก้สัญญา นะครับ โอเคนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ทุกท่านนะครับ แล้วก็แนะนำอีกทีนะครับ ถ้าท่านสนใจที่จะเรียนรู้โปรแกรม SketchUp นะครับนะจริงๆผมก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ยังคิดว่าคนที่เรียนควรเป็นช่าง แต่ว่า เดี๋ยวผมอาจจะลองปรับโครงการที่มันง่ายให้มันง่ายๆนะครับ เป็นเบื้องต้นเพื่อให้มันคนที่เขาเป็นแค่ตัวกรรมการตรวจรับนะครับ ก็อาจจะหรือกรรมการราคากลางอาจจะสามารถที่จะใช้งานได้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ฝากประชาสัมพันธ์โครงการของโยธาไทยด้วย เดี๋ยวจะขอดูนิดนะครับ ว่ามีเพื่อนมีคำถามหรือเปล่า มีความคิดเห็นมาแต่ไม่เป็นรู้เป็นคำถามหรือเปล่านะครับอ่าขอขอบคุณมาอ่าโอเคนะครับ ก็ขอลาเพียงแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ นะก็เดี๋ยวต้องเรียกว่าต้องพักผ่อนแล้วเพราะลูกสาวรอนอนอยู่นะครับ ครับ สวัสดีครับ